นี่แหละครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบพันเอาเงินล้านนะครับชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองฝ่ายแดงชัชชัยดาบรันสารคามน้ำเงินเพชรสีทองนะครับสอศักดิ์นรินทร์นะครับอ้าวแดงชัชชัยน้ำเงินเพชรสีทองชิงชนะเลิศนี่แหละครับเอามาโอ้โหตีนกระเชิงลุยแล้วนะครับชัชชัยอยู่นอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นรถราไม่ทันแล้วอ่ะอ้าวต้องบูแล้วยกนี้อาจารย์นุกกลางนะครับเป็นผู้ห้ามเอาแกะแยกก่อนยกที่สามนะครับคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบหาดาวเงินล้านอ้าว ชัชชัยเอาแทงไปเพชรสีทอง ถีบไป ชัชชัยซ้ายสวยดอกนี้ซ้ายเอาติดติดเอาหุกขวามาซ้ายไปเอาขวามาเพชรสีทองออกเอา ต้องบี้ตลอดนะครับชัชชัยเอาแหมลูกเร็วนะครับอยู่กับเพชรสีทองชัชชัยได้ลูกหนักยังดูดีดูดีนะครับนายปล้ำเอายังตีไม่ชัดกรรมการแกะแยกก่อน
โอ้โหดูครับแม่กรรมการอลันมาบอกว่ากลางเวทีกลางเวทีชัดชัยไปเข้าไป เดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โหที่สำคัญผู้ชนะนี่เงินรางวัล สามแสน บาทจากห้าดาวครับธุรกิจห้าดาวและสำคัญเข็มขัดเกียรติยศด้วยครับเข็มขัดแชมป์มวยรอบห้าดาวเงินล้านอ้าวติดเข้าไปชัดชัยชัดชัย มาต้องลงทุนครับเราดูว่าลงทุนแล้วคุ้มค่าไหมครับพี่อาลี
โอ้โหโอ
โอ้ย้
ยโดนแข้งขวาไปเยอะเลยครับ
โอ้ โอ
โดนเข้าไป้ย้ำเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับจุกครับ
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห นี่แหละครับติงขวานะครับล้วนๆเลยนี่แหละครับเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับ ชนะน็อกชัชชัยดาบรันสารคามในยกที่สามโอ้โห ตีนล้วนๆเลยนะครับไม่มีหมัดบังเลยอ่ะ โอ้โหดูนะครับโอ้โห the winner เลยทีเดียวโอ้โหสุดๆจริงๆนี่แหละครับ เพชรสีทองนะครับสอศักดิ์นรินทร์โอ้โหมาเพื่อแชมป์มาเพื่อเอาแชมป์นี่ทีมงานมาเชียร์เยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้โอ้โหแล้วก็ประสบความสำเร็จเลยทีเดียวเดี๋ยวขอภาพช้ามาอีกรอบนึงเอามาดูนะครับลูกไหนนะครับถีบก่อนขวาเตะนี่แหละครับอ้าวยังถีบทีนึงก่อนเตะยัดไปหนึ่งดอกสองดอกโดนแขนนะครับสามดอกแม่ นี่แหละครับโดนสะสมไปเรื่อยหนึ่งแทง อ้าวถีบไปทีนึงแทงดอกนี้นะครับเอาเตะอีกดอกหนึ่งนี่แหละครับลูกล่างนี่โดนสามโดนชุดใหญ่เลยอะเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โหชัชชัยโดนเข้าไปนี่เพชรสีทอง นี่แหละครับโอ้โหโหแกมาแบบเป็น เป็นยาตำราหลวงเลยว่างั้นเถอะ นี่แกก็เตะไปเรื่อยนะครับชัชชัยเข้าก็จริงนี่แกเตะบนเตะล่างแล้วก็เตะหน้าท้องเลยนะครับจุกแอดแอดไปเลยทีเดียวโอ้โหดูท่าของผู้ชนะ